จะได้เดินทางต่อแล้วเด้อ วันนี้นะครับ พระเดชพระคุณหลวงตานำพาลูกศิษย์ลูกหานะ เข้ามากราบนมัสการพระธาตุพนมนะครับ ก่อนที่จะเดินทางไปแสดงธรรมนะครับ ที่วัดโกศลมัชฌิมวาสนะครับ ตำบลบ้านกลาง อำเภอเมือง จังหวัดนครพนมนะครับ หลวงพี่นะโมนะครับ กับหลวงพี่แดดนะครับ เป็นอุปัฏฐากของพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ โอ้ กว่าจะได้กลับถึงวัดบ้านเก่าบ่อก็คงประมาณ 6 ทุ่มนะครับ 6 ทุ่มกว่าๆ นะ